สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกุลธิสาพรหมมี ชื่อเล่นชื่อน้องข้าวฟ่างค่ะ อายุ 8 ปี เรียนอยู่โรงเรียนอนุบาลตรัง ชั้นป.2 คุณพ่อชื่อนายเดชาพรหมมี คุณแม่ชื่อนางอนัญญาพรหมมี ความสามารถพิเศษคือว่ายน้ำ วันนี้หนูจะมาเล่าว่าทำไมต้องกินผัก ผักมีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ กินแล้วทำให้ร่างกายแข็งแรง ป้องกันโรคต่างๆ ทำให้ขับถ่ายได้ดี มากินผักตามฤดูกาลกันดีกว่า ผักตามฤดูกาลจะมีคุณภาพดี อร่อยและราคาถูก โดยเฉพาะฤดูฝนและฤดูหนาว พืชผักจะอุดมสมบูรณ์ มีให้เราเลือกกินมากมาย มากินผักกันนะคะ